ษาอะหน้าร้อนแต่เวลาเธออ้อนอะน่ารัก
ว้ายคำคมบาดใจมึงไปพูดใกล้สาวด้วยคำคมแบบนั้น แต่เวลาเธออ้อนน่ารัก มาพูดข้างๆกูจะตบบังหูให้ด้วยนะ
แม้แก้วแตกบาดคนยังทนเจ็บ จะต้องเย็บกี่เข็มก็ทนไหว แต่คำพูดของคนมันบาดใจ มันลึกฝังข้างในไม่มีวันลืม คนที่ใช่อาจไม่ชัวร์คนที่ชัวร์อาจไม่ใช่ เพราะความรักอะมันขึ้นอยู่ที่ความจริงใจ ต่อให้รักมากแค่ไหน ถ้าคนไม่ใช่อ่ะเขาก็เลิกกับเราไปอยู่ดี
ถ้าเรื่องหน้าตาผมยอมแพ้ แต่ถ้าเรื่องรักแท้ ผมสู้ตายนะครับ
แกไม่มองหรือว่าสบตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าศรัทธาไม่เคยมอง
ความรักก็เหมือนการออกรบ เมื่อสงครามจบก็ต้องมีคนเจ็บ รู้หรือ
ฝากไว้ว่า ต่อให้ล้างมือสะอาดยังไงก็ไม่สามารถลบเธอไปจากใจได้อ่ะเฮ้ย